เด้สาวเอ้ยตัวนี้ แกงก็เป็นหมูใหญ่เนาะสาวเนาะ บ่แม่นว่า ได้น้อยๆเด้อจ้ะพี่น้องแกงเห็ดไปจ้ะพี่น้อง มาเก็บเห็ดปวกหัวดำอีกแล้วจ้า หรือเห็ดโคนดำจ้าพี่น้องแต่ภาคใต้เพิ่นห้องเห็ดจูนเนาะบ่ต้อมเนาะเอ้ยเนาะสาวใส่เนาะ บ่ต้อมบ่ได้เข้ากล้องเด้อจ้าพี่น้อง
เอาไว้ได้ว่า
เบิ่งจ้าถ่ายให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งก่อนนะสาว
โอ้ยพนันยุงกัดก็มีพนันเอ้ย
พอได้เจียวเนาะสาวเนาะ ว้ายอย่าว่าบ่พอได้เจียวเด้อจ้ะ
โอ้ย
กอง จุ่มบักใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง
ก็ฮอดแกงพุ่นละพี่น้องเอ
ไปยามสาวลง้มาหาบ่เห็นจ้ะพี่น้องเอาสาวเก็บ
ย เก็บนี่เนาะ
ตัดโลตัดจุดตัดจุดแล้วก็แล้ว
ตัดจุดออกแล้วเนาะ
เออตัดจุดตัดจุดแล้วก็แล้วนะ
ตัดทีนี้มาเอาตะกร้ามา
เอาตะกร้ามาน้องเชี่ยว
แล้ว ตะกร้าเฮานี่แล้วมันก็ได้ตัดเอาเลยนี่เนาะ
ตัดแล้ว พอบานแล้วเราบ่ต้องจิ้มแล้วตัดจุด มีตัวนี้แหละสาวนี่
โอ้เอาหอดขาโอ้ปีนละเงึกอยู่บาดนี่โอ้เอาทางปีนพี่น้องเอ้ย
จูน คาน
เอา เห็นบอก
หักบ่
ปลาเจ้า ไปดองเนาะนี่เนาะ ดองไปแกงก็ได้เนาะดำเนาะ
ได้นะ
หมดแล้วเนี่ย เมื่อวานนี่แม่มันจังพอดี
พากันหาแต่ทางอื่นนะสาวที่ข่อยบ่เห็นเนาะ
ยังแข็งอยู่ได้นี่เด้ พี่น้องเอ้ย ตัดเอาเลยเลย
เห็นจุ่มเดียวเนาะนะสาว
มันแข็งอยู่ มันไม่ตัวนี้
ยังออกบ่หลายปานใดเด้อจ้ะพี่น้อง
ออกมาทันหลายปานไหน
ยามออกหลายโอ้ย หามื้อหนึ่งนี่หัน จะได้ประมาณ20-30 โลเลยเนาะสาวเนาะหาแต่ละมื้อแม่นบ่ ยามหลายๆเนี่ย หน้าตาคนหาเห็ดก็คือน้าสาวนี่เลยจ้ะ
หน้าตาคนหาเห็ดคือน้า
<laughs>
สาวนี่แหละหาเห็ดเก่งนี่แหละ
คนหาเห็ดเก่งเพิ่นฮู้จักโพนออกเนาะสาวเนาะ
ยังแข็งกระเดืออยู่ด้วยเนี่ยพุนขาวพื้นท้องกับขาว
ยังแข็งยังขาวอยู่ มันจะพี่น้องดอกใหญ่เลยจ้ะ ยังแข็งอยู่ดอกแต่ฝนก็ตกเมื่อคืนนี้ก็แล้วจ้าเมื่อคืนนี้ก็ได้โอ้ย
เก็บเอาเก็บเอาอีกเลย เก็บเอาเก็บเอาตัดโลด เห็นบ่เห็นบ่ ตัดเอาเลยนี่เห็นบ่ มันเคยออกมันจะออกก็ยังบอก
จะขอจุ่มเนี่ย พี่น้องจ้า บานแต่ยังแข็งอยู่ได้จ้ายังอ่อนอยู่นะสาวเนาะ น่าจะบานเมื่อคืนนี้มั้งเนาะสาวเนาะ
บานแล้วอ่ะ บานเมื่อคืนนี่เด้อ เอา จุ่มเดียวก็พอแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย ตัดเอาตัดเอาเลยเฮา
ตัวนี้อยากจุ่มอยู่ได้สาวเอ้ยตัวนี้
จุ่มอะไรเนี่ย
เต็มตะกร้า
ตึกคักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ตัดเอาโลดเนาะ
ตัดเอาสาว
ตัดเอาโลดนี่เลยตัดเลย นี่ตัดเอาเลย
<laughs> ดังออดออดออด เนี่ยเจอโพนเวลาเจอโพนใหญ่กับโพนใหญ่เลยจ้ะพี่น้องที่สาวลงกับบ่ต้อมได้ โพนนักงามขนาด อันนี้ก็งามคือกันนะจ๊ะ แต่ก็บ่หลายไปได้เนาะสาวเนาะแต่ก็จะถ่ายให้พี่น้องคนเบิ่งจ้ะ ว่างามขนาดใดเนาะสาวเนาะ
เลิกปาดดังอ่อนแอดอ่อนแอด
<laughs> มีดเริ่มบ่เข้าแล้วมีดบ่ต้อม มึงจ้ะพี่น้อง
นะ
ความ แกงได้เป็นหม้อใหญ่เนาะสาวเนาะ
เก่ง
บ่แม่นว่า ได้น้อยๆเดี๋ยวจ้ะพี่น้องก็เต็มได้ เกือบเต็มตะกร้าของเฮาแล้วจ้า จ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวต้อมออนิวชาแนลด้วยจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง ไปสาวหากับเมื่อ
สวัสดีค่ะ
ไปถึงเอาตะกร้าเจ้าค่ะ
ไปตะกร้าเมื่อเลยเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเอ้ยกับมีดนี่แหละ
เฝ้าไปเฮ็ดงานเนาะสาวเนาะ
ว่าไปเฮ็ดงานเด้ไปเมื่อ
ไปไป